เพลงสรรเสริญพระบารมี เพลงสรรเสริญพระบารมีเป็นเพลงสำคัญนะคะ เพลงหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราต่อจากเพลงชาติจำได้ไหมคะคราวที่แล้วเราเรียนเรื่องเพลงชาตินะคะ แล้วก็ต่อด้วยเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะ เพลงสรรเสริญพระบารมีจะ ใช้เพื่อเป็นการนะคะ เป็นการสรรเสริญพระบารมีของพระมหากษัตริย์ ซึ่ง พระองค์มีพระคุณนะคะ ต่อปวงชนชาวไทยที่ให้ความช่วยเหลือต่างๆอันนี้ก็จะเป็นการสรรเสริญพระบารมีของพระมหากษัตริย์ไทยนั่นเองนะคะ เพลงสรรเสริญพระบารมีจะเปิด วันไหนบ้าง เปิดวันพ่อนะคะ เปิดวันที่เรามี งานเฉลิมฉลองต่างๆ หรือว่า อาจจะเห็นในโรงหนัง นักเรียนเห็นไหมลูกในโรงหนังก็จะมีเพลงสรรเสริญพระบารมีก่อนที่เราจะได้ดูหนัง อย่างนี้เป็นต้น วันนี้เราจะมาเรียนเพลงพื้นเมืองนะคะของภาคเหนือ การแสดง พื้นเมืองภาคเหนือนั่นเองนะคะ ซึ่งเป็น ดนตรีพื้นเมืองต่างๆทางภาคเหนือ นักเรียนเปิดไปที่หน้า 41 ลูกนะคะ เปิดไปที่หน้า 41 เปิดไปที่หน้า 41 จะเห็นว่าจะมีเรื่องของวงดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือนะ ก็ นักเรียนสามารถอ่านได้เลยนะคะ วงดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือ คือวงดนตรีที่คนในท้องถิ่นของภาคเหนือได้คิดค้นขึ้นมา ซึ่งเป็นลักษณะของดนตรีที่มันมีลักษณะง่ายๆนะคะ ประกอบด้วย เครื่องดนตรีในท้องถิ่นของภาคเหนือเอง ได้แก่กลองขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่ากลองแอล เดี๋ยวครูอ้อจะมีรูปให้ดู แล้วก็ฉาบ ฆ้องหุย ปี่จุมนะคะ เป็นต้น นำมาผสมผสานกันมาใช้บรรเลงประกอบการขับร้อง และประกอบการฟ้อนต่างๆ การฟ้อนก็คือการรำของภาคเหนือนั่นเอง เช่น วงสล้อซอซึงเป็นต้น ปี่จุมมีขนาดเล็กขนาดใหญ่ ขนาดกลาง มาดูข้างๆ อันนี้นักเรียนจะแบบชื่อมันจะแบบ อาจจะจำไม่ได้นะ อันนี้สีดำๆนี่เขาเรียกว่าเป็นกองชนิดหนึ่ง เขาเรียกว่าตะโลดโบ๊ท 41 ไม่ยากเลยลูกนะคะ 41 นะคะ อันแรกให้นักเรียนติดภาพการแสดงพื้นเมืองภาคเหนือ 1 ภาพ หนูไป search ที่ใน Google เลยให้คุณพ่อคุณแม่ search ให้ใน Google นะคะ ใครมีคอมพิวเตอร์ ใครมี iPad ใครมีโน้ตบุ๊กไป search เลย แล้วก็ปริ้นภาพนั้นมาแปะเป็นวงดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือ แล้วก็เขียนตอบคำถามข้างล่าง ข้อที่ 1 ชื่อวงดนตรีคือ เดี๋ยวเราจะมา